สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดมากับหมู่ ม่วนๆ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย สิเห็นจักดอกบ่ มาลุ้นนำกันเด้อจ้า ป่าก็งามงาม
พากันแตกแซวแซวพี่น้อง มากันหลายหลายคน พากันมากินข้าวป่านำพี่น้อง ป่าแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย จักสิมีจักดอกบ่บุ ก่อนสิกลับไทยก็เลยพากันมากินข้าวป่าม่วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ต่างเก็บเห็ดออกกำลังกายพร้อมจ้าพุ้นน่ะ ม่วนกุ๊บพี่น้อง พากันพาเอากะต่าใหญ่มาคักคัก ดินแห้งแห้ง
เห็ดคันห่ม เห็ดนกขุม เห็ดนกขุมหลี คันห่ม เห็ดนกขุมหลี ตำป่นแซ่บ เห็ดชมพู อุ๊ย ดอกนี้แฮงงาม ปาด ดอกแรก ย่างเป็นกิโล 2 กิโล เพิ่งเห็นดอกเดียว พี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ เห็ดเริ่มหายากละ ถุงเลย ปาด เห็ดอีหยังงามคักงามแนว นี่เห็ดอีหยัง เห็ดเผิ้งเการัก โอ้ย ดอกบักใหญ่ ขาเพิ่นเป็นยังไงเนาะ โอ้ ขาดีอยู่แต่ดอกบ่งามเลยพี่น้องบ่เอาดอก ที่อีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็คือกัน โดนกินจนว่าหล่อนว่าล้อ ดอกนี้เป็นยังไง เฒ่าบ่ โอ้ย แม่งกินทั้งนี้ แม่งกิน แม่งกิน ดอกนี้อยู่ใกล้ๆ ไอ้คลองน้ำไหลดอกอวบอวบเป็นพี่น้องเบิ่ง เห็ดผึ้งเนย ใกล้คลองน้ำ สองดอกนี่เฒ่าแล้ว นั่นไง ดอกที่สอง โอ้ย หาอึดหาอยาก ปาด เห็ดเผิ้งเลือดสองดอกติดกันเลยพุ่นน่ะ งามๆ พุ่นน่ะ ขาแม่ง ขาแม่ง ปาด ดอกนี่ อุ้ย เฒ่าถิ่ม ดอกบักใหญ่เลย นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เผิ้งหวานด้วยนี่ยาย จักว่ะ มาออกนำถนนพุ่นน่ะ อุ้ย
มาเบิ่งดีๆ
โอ้ย ขาเน่า ป๊าด อันนี้ดอกอ่อนๆ นี่เลย
ยายลาวบ่กินเห็ดอันหมู่นะพี่น้อง เพิ่นมานำน่ะ เพิ่นบ่กินเห็ดอันแม่มด เพิ่นเลยเอาให้แม่ดาเนาะ เพิ่นพ้อดอกงามๆ
ไป
ฮะ ฟ้าฮ้อง
แม่นแล้ว
ระเบิดลง
ฝนตก ฟ้าคือแดดออก
ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ เกี่ยว เดี๋ยว
เห็ดข้าวจี่ เห็ดอันชมพู โอ้ย ขาก็งาม ดอกก็งาม เอา หลุด โอ้ย เอาแต่ดอกก็เอา เห็ดน้ำตาลดอกนี่ โอ้ย หัวเละ เน่าซ้ำ เน่า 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 นี่นะ เห็ดสีชมพู นี่มันหยังนี่ โอ้ย บ่แม่น เต็มเลยเห็ด เห็ดหยังเป็นเห็ดอีหยัง เป็นป่าเป็นดงเลย เห็ดกินบ่ได้ เอ้ย เจอแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้ง ขาลายหัวส้ม โอ้ย งามค่ะ กำลังเอาออกเลย โอ้ย พี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ออกอยู่ใกล้ๆ กัน พี่น้องพามาตัดขาอยู่นี่ เบิ่งเห็ดสีชมพูดอกนี่ แม่ดาสิเก็บเอาอยู่ เก็บไปเก็บมาก็ได้พอแกงอยู่พี่น้อง เก็บไปเก็บมาก็สิได้พอแกงอยู่ มันบ่แม่นฤดูมัน ก็มันออกให้เก็บนี่ก็คักแล้วพี่น้องปีนี้ เอาก่อน ดอกอ่อนๆ เห็ดข้าวจี่ พุ่นน่ะกินข้าวป่าพุ่นน่ะมีก้อยพร้อมเด้พุ่น
ข้าวเหนียว
อ๋อ
เอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่ตะโบ
อืม
ข้าวเหนียวพี่นี่ข้าวยานพี่ยานบ่อิ่ม
น้ำลายไหล
เพราะว่าข้าวเหนียวมันหน่อยไงเนาะ
เห็นมาพ่อโตะ มาพ่อโตะอยู่กลางป่าพอดีเนาะ หมอเจาะเลย
โต๊ะประจำ
เอาติ
โต๊ะประจำ
ขอเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะ
มันมีหมองล่างมืออยู่ด้วยย่ายเนี่ยน้ำเย็น
กระดาษเปียกมีอยู่
ๆนี่เด้อเนี่ยมาล้าง
เบิ่งพี่น้องเก็บไปเก็บมาก็ได้เต็มกระตาได้พี่น้องกระตาหน่อยก็ได้หลายเติบได้พี่น้องมึงเนี่ย พุ่นน่ะ อุ้ย นึกว่าสิบ่ได้ก็ได้อยู่จ้าแกงบักไงพุ่นน่ะพุ่น พุ่นน่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
กลับบ้านแล้วพี่น้อง เมื่อยแอ่แหล่ย่างจนว่าก็บ่ค่อยมีเห็ดดอกพี่น้อง ฮอดบ้านเรียบร้อยพี่น้องพ่อกับลูกพากันเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน <laughs> หิวข้าวถาแม่คักโพดเพิ่นว่าแม่ไปโดนโดนเพิ่นว่าเพิ่นพากันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่ลูกกิน เพิ่นได้ซื้อข้าวสารซื้ออิหยังมาแหน่พี่น้องกองเต็มอยู่เพิ่นมีฮอดข้าว โอ้ยเพิ่นอบหมูเฮ็ดกะหล่ำปีเปรี้ยวว่าซั่น โอ้ยพ่อกับลูก
ใครจะกินเหมือนกันเหรอ
แม่ไม่กินครับขอบคุณครับกินกับพ่อเลย
Mama. Nej. Jag vet
เฮ้ย Evil M
ก็ หมูกับเบียร์เหรอ เหมือนแต่งงานเขาใช่ไหม
หมูกับเบียร์เหมือนแต่งงาน มันคืออะไรไม่เข้าใจฉันเห็นคุณแต่งงานทุกวันเลย
อยากเล่นกับสามี
แต่คุณพ่อแต่งงานทุกวัน ดับเบิลคูด
Dobro
อุ้ย
Oj, hvala.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นัสรวี
Na zdraví.
นัสรวี อาหารเลย
Mikro.
ดีกว่าที่ร้านอาหาร
ดีกว่าที่ร้านอาหารอีกฝีมือพ่อ
Papaya.
ฝีมือพ่อดีกว่าที่ร้านอาหารเยอะเลย
Řízky.
Mhm. No, no.
Tohle.
Já nevím. To je vzácnosti řízky.
No, tohle je taky.